ภาระหนี้สินส่วนที่ สี่ ในสังคมไทยปัจจุบัน การเป็นหนี้มิได้จำกัดอยู่ในแวดวงคนในระดับของสังคม เฉกเช่นในอดีตเท่านั้น แต่ได้มีการพัฒนารูปแบบของการเป็นหนี้หลากหลายกว่าเดิม ซึ่งพอสรุปตามวัตถุประสงค์ในการก่อหนี้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อนำเงินมาซื้อของจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต เป็นการสนองความต้องการขั้นพื้นฐาน ผู้ก่อหนี้กลุ่มนี้ได้แก่ ผู้มีรายได้น้อย เช่น เกษตรกรรายย่อย และผู้ใช้แรงงานในภาคอุตสาหกรรม เป็นต้น สอง เพื่อนำเงินมาซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกสบายแก่ชีวิต เช่น รถยนต์ เป็นต้น รวมไปถึงการเป็นหนี้ในรูปของการซื้อเงินผ่อน ผู้ก่อหนี้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลาง มีรายได้ประจำในรูปของเงินเดือน ค่าจ้าง พอเลี้ยงตนเองและครอบครัว แต่เป็นหนี้เพื่อสนองความต้องการทางสังคม สาม เพื่อนำเงินมาลงทุนทำธุรกิจ ผู้กู้หนี้กลุ่มนี้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่กู้หนี้เพราะต้องการความร่ำรวย เป็นการสนองความต้องการ ความอยากมีอยากเป็น อยากเด่น อยากดัง ในทางด้านการเงิน ผู้ก่อหนี้ทั้งสามประเภทนี้จะเป็นทุกข์ด้วยการเสียดอกเบี้ย และถูกทวงหนี้ถ้าไม่สามารถใช้หนี้ตามกำหนดสัญญา และจะทุกข์มากถ้าถูกฟ้องร้องถึงขั้นล้มละลาย คุณล่ะยังเป็นหนี้อยู่หรือไม่